เปิดเนี่ย
อ่าปาดแต่ข้างเทิงมันบ่ละ
เอ้า
<laughs> ปาดแต่ข้างเทิงข้างข้างล่างมันแก่
จังซี่บ่
อืม
ปาดใหญ่ปานใดล่ะซ้ำนี่บ่อื้อจังซี่ติเขาเก็บ
จ้ะ แม่น
โอ้ยพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมือบังมือบัง
อืม
มือกะเล็กงามมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันขึ้นอีกพูนมองพูนมันเออมันขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นไปทั่วเลย
เปิดติ อือไปเฮ็ดจังไดกินก่อนล่ะเนี่ย
ไปผัดแล้วก็เอ่อผัดให้มันสุกแล้วเราก็ไปใส่ออมเล็ตหรือว่าสิผัดอ่ากระเทียมพริกไทยใส่แกงก็ได้
เออเชฟกระเทียมพริกไทย
ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้
เฮ็ดกระเทียมพริกไทยมันคือเนื้อไก่เนาะ
แม่นอืมกระเทียมพริกไทยเฮ็ด
เฮ็ดกระเทียมพริกไทย
อ่า
พี่น้องเอ้ยอยู่เมืองอเมริกาเด้อพี่น้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีแต่แนวกินติบ่แม่นทุกเมืองเด้ <laughs> ของป่านี่เมืองนี่หลายคัก
แมน แมนพี่น้องแมนโอ้ยเนี่ย
เออ นี่
มาเบิ่งโอ้ยบ่เห็นยอดเขืองเขาเจ้าจะมันคัก
แม่น <laughs> กำลังสิว่าอยู่
ยอด
ยอดเครื่องอิหยังมันใหญ่
ยอดเขืองใสมึงเฮาบ่ได้เบิ่งจบเด้
กูว่า ของคนอุบลตัวหนุ่มอุบลเขาว่า
ติ อ้าวเขาไปเก็บอยู่ไสวะ
เออคนหนุ่มอุบลเพิ่นนะเพิ่นว่าแม่นใหญ่คักใหญ่แน่
โอ้ยสิได้ สิได้ไปเก็บที่สั่นเขาเก็บเขาไปเก็บเทิงเขาบ่จัก
เฮาว่าของเฮาใหญ่แล้ว
เออเฮาก็ว่าของเฮาใหญ่ล่ะปื๊ด
<laughs> ใหญ่กว่าของเฮาอีกป๊า
เนี่ยปื๊ดพี่น้องเอ้ย
อืม
จะเป็นบ่อึดของกินของอยากไผว่าอยู่อเมริกาทุกข์ยากบ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากเลยพี่น้องเอ้ย
อืม ของของของป่าไปติเดี๋ยวแฮ่งจักหน่อยเห็ดละโงกติ
ของป่าโอ้ยจักหน่อยจัง
จักหน่อยเห็ดละโงกเห็ดเผิ้งก็ติ
เห็นละโงกปื๊ด
โอ้บ่อึด
เนี่ย
อืมอืม
คักๆๆโอ้ยบุญหลายสายยาวเดี๋ยวเก็บเห็ดนี่ปื๊ด
เออนั่นแหละเขาเจ็บ อือฮึแต่ก่อนเห็นเขาเก็บสะออนสะออน จนอันมาอยู่ <laughs> มาเกิดอยู่บ้านเจ้าของ
บ้านนี้แล้วมาเกิด มาเกิดถึกมอง คนผู้นี้เกิดถึกมองหรือพี่น้องเอ้ย
<laughs> เคยเอามาถิ่มไว้
ปาดทีโททีโท
แต่บ่ทันได้ย้ายเข้ามา
มันเรามาเกิดอีหลีเนาะ
เออ นี่จั่งซี้เอาไปปั่นเฮ็ดเชื้ออย่างดีเลยพี่อือฮึ
ติ โอ้
ปั่นแล้วก็ใส่เอ่อหนูเฮ็ดแล้วปีที่แล้ว
ย
แต่ว่าหนูเฮ็ดครั้งหนึ่งหนูลืม
ต้องแก่ๆมันเนาะ
หนูบ่ว่าได้ลืมดอกบ่ได้เอามาเท แต่ว่าเทไปก็หลาย
แก่มันเอาไปอันนี้อันเก่า
อืม อันนี้ก็
อันนี้ก็ขึ้นได้นี่
เห็นบ่รอยเก่ามัน
โอ้เออตัวพี่กาย
นี่นี่นี่จุ่มนี่หม้องจุ่มใหม่
ใส่ เออนี่พี่
กำลังขึ้น
นี่บอกกำลังขึ้นหมดเนี่ย
อือฮะ
โอ
กำลังขึ้น แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันแห้งมันขึ้นรามันขึ้นไปเบิดขึ้นทั้งขอนทั้งกอนั่นขึ้นไปเบิดทั้งฝั่งนั้นก็มี
้ เออ พูด ปา ดเห็ดพี่น้องเห็ด
ให้เบิ่งเห
เห็ด็แท้ๆเห็ดนี่เห็ดปื๊ด
ด <laughs>
โอ้ยมันคักเลยพี่น้องเห็ดพี่น้องเห็ด